สวัสดีพี่น้องปองปายท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านพบกับช่อง Sawai ฟรีสไตล์ อาสาวันนี้จะพาไปชมบรรยากาศ พาไปเที่ยวเมืองอุบลเด้อพี่น้องไปเบิ่งกันเลย เป็นจังไดไปเบิ่งพี่น้องปองปาย
ตัวมันยังอยู่ ข้าง บ้านน้ำมันน่ะ เยื่อนต้นยังเขาตัวนั้น เรียบซื้อมัน
ก็มันเนี่ย
โคราชบ้านเองไปเถอะเด้อ สวมเลยก็สุกซะบาดนี่เพิ่มเลยว่ะ
จะว่าได้หาลงตามหาได้หา
ไฟแดงก็จอดเบิ่ง ไฟเขียวก็เฝ้าแล่นหนี หมายเลข24โชคชัยเดชอุดมสีคิ้วสูงเนิน
ถนนหมายเลข24มีรถอ้ายผ่าน
ไฟเขียวเตรียมแล่นหนีนานไป ไฟแดงยืดพากันจอดเบิ่งสู บ่เคยเห็นไฟแดง ลงยางใหม่ตัวนี้ ลงแม่นบ่ คือจังซื้อใหม่ๆ รถคันนี้งามดีเว้ย ติดไฟ คริสต์มาสเลย เทศกาลคริสต์มาส 26ก็เริ่มงานเลย งานกาชาด เริ่มปิดกับงานปีใหม่กันแล้ว
ธรรมดาเฮาอยู่ กินข้าว
กินข้าวอยู่ท่าพระ ปกติฮอดท่าพระ ขอนแก่น ลางเทื่อก็อยู่แถวบึงบ้านแพง เส้นเก่าเลิกไปเลยเว้ย บ่มีเส้น มันบ่งามเลย ตั้งแต่ดอกทองยังได้ ดอกไฟกลางคืนนี่ โอ้ย มีแต่ทองเหลืองอร่าม
ใส่ถี่โพดหลอดไฟ สิ้นเปลือง ประมาณสักสาม สองไร่อยู่ดอก สองไร่
ได้พอตันสองตันอยู่บ่
โอ้ย พอตันก็ดีแล้วเว้ย เดี๋ยว จักกัน
บ่อนสิมีงานพระราชทานเนาะ ยังขอเคินรับปริญญาบัตรได้นี่
มาฤดูกาลเด้
ช่วงเดือนธันวานี่
ฤดูกาลเด้
แม่นแท้ๆ ปักธง สมเด็จพระเทพเสด็จมาพระราชทานปริญญาบัตร ม.อุบลนี่ แต่เก่าว่าเรื่อยๆ แล้วบ่ ประมาณวันที่ 10 นี่แหละ ปลายเดือนธันวา ถ้ามีงานก็มีร้านขายดอกไม้แหล้ว แต่ก็มันแล้วแล้วหรือบ่ทันแล้วก็บ่ทันรู้ บ่เห็นป้าย
สมมุติว่า โอ้ย
แต่ต้องมีงานปริญญา
มันกินน้ำมันมาโทรบอกเบิดมันว่า โอ้ย บอกเลย โอ้ย เป็นจั่งใด๋ รถบ่โตโยต้าอีซูซุสิไปกินน้ำมันว่าซั่นดอก แต่มันบ่เคยมีรถเลยแบบนี้วะ
นักศึกษาลาวมาเรียนอยู่นี่ก็หลายอยู่เด้
หือ
มาทางจำปาสักปากเซ
หลาย
อัตตปือ
ลาวนี่หลายหลายกว่าหมู่
เพราะว่าได้ทุนแล้วมาเรียนก็มีม.อุบล เห็นเขาเอาสัมภาษณ์อยู่ ยี่ห้อหยังก็แดงต้องนี่ฟอร์ด
พอแล้ว
ฟอร์ดตัวนี้บ่แม่นบ่
ยี่ห้อเดียวกันก็นั่งอยู่นี่
โตโย่คือกันบ่
โตโย่
คือจังฟอร์ดบ่แม่นบ่ รุ่นใดคือจัง
ล็อกโค
ล่าสุดอยู่บ่นี่
สุด
แดง ไฟเขียวบ่ต้องเบิ่งไป
ได้ไป
ไฟแดงจังเบิ่ง
รถคงแล้วเสียดายหลาย
เขามาเอาแล้วบ่
แม่น
ไฟแนนซ์บ่เอาหรือจัง
เออ ขี่ดีใส่ดี ออโต้นำ ใส่ง่ายใส่สะดวก เดี๋ยวนี้เขาออโต้มันจะใส่สะดวกเด้
โค้งบ่วัดโค้งของย่าง โค้งอันตรายแต่ว่า ในอดีต ระหว่างผู้มากรุงเทพกับผู้ไปนี่ไปฮอดก่อนกัน ฮะ
อืม
ผู้มากรุงเทพกับผู้ไปสนามบินไปฮอดก่อนกัน
จังว่า
ทางรถกับทางเรือทางเครื่องบิน บ่อนสิว่ำฮอดคือโคราชไกลมาหรือว่าจังได๋ สงสัยเลยโคราชมาแล้วเนี่ย
อีก10 นาทีเท่านั้นนั่น
อีก10 นาที
อ่า
นี่สิเลยมาโคราชมาแล้ว
40เว้ย
เวลาการบินตรงเป๊ะเด้ คันนี้ขึ้นแล้ว
อ่า บ่ได้กินกับเขาที่ลงเลยที่นี่
จะกินกลับไปได้ตัวมันสวยไปได้ตัว
นะครับ แม่น
ถ้ากลับจะกินสนุกกิน ออกนอกเข้ากลาง ออกซ้ายออกขวาเข้ากลางตัวใดไกลกว่ากัน
ผ่ากลางเลยแล้วบาดนี้
ผ่ากลางว่า
<coughs> เออ
ผ่ากลางออกทางขวาหรือออกตรงกลางเลย
ออกขวาจักหน่อย
ออกทางจอนนี่แซ่บบ่
แม่น
ยกถิ่มแล้วจอนนี่แซ่บก็ได้
โอ้ย ยังพิบูล
ไปอยู่พิบูลยังคึกคักอยู่ แต่ในเมืองมันหลายเลยเว้ย แต่ยังมันยังหลายล้าน แต่ข้างนอกยังคึกคักอยู่ของเรา ซ้ายไป 2 เมตร
โอ้ย มันก็ไว ไว ช้าก็บ่ช้าเว้ย
แฮงฟ้าวแฮงรถหลายเด้อเนี่ย นี่แล้วจะบ่ได้หาโดน จบๆ จะบ่ได้ค่าจอดชั่วโมงละ 60
ไปถ่ายให้หรอ อาจจะลงเครื่องบินมาดีนะ 45
อีก 10 นาที เที่ยก็ช้ากว่าแน่ว่า บ่ตรงเป๊ะปานนั้น
โอ้ย ก็เพื่อสิตรวจของตรวจหยังได้
เป็นบ่ไปหาส่วนนั้น
แต่ว่าลงมาฮอดอยู่เครื่องบินแม่นบ่นะ
ก็ค่อยเช็คของ
เออ
อีก 10 นาที 20 นาที
ก็สิเช็คสะเอาออกได้
ผู้นั่งทางท้ายทางกลางหัวเขาสิออกมาเบิด
เออ
เช็คกระเป๋าอีก ของอีก ของผู้ใดผู้ใดอีก แดงของปลอม
แดงหยอมแมว
ไข่อยู่เขียว ไข่อยู่เขียว
ไอ้ยังล่ะบ่เลย
สิเรียกหัวแล้ว
แดงย้อมแมว สิบล้อไปใส่เนาะ
ตัวนี้ห้อยแขนรถนักเรียน
ธรรมดาแม่งอันนี้เขาแก่ไปชายแดนนี่ สิบล้อไหม แก่เข้าเมืองมันกรีดเขาได้นี่